เปลือกมันเนี่ยนี่
ไอ้นั่นต้มเหมือนกัน
บ่ห้อยเลย
บะโห้ยเออแต่นี่ภาษามานี่ก็อย่าเลย
นั่น
เป็นจ้
ฮะ
ทุกคนครับพูดถึงอาหารทะเลกับชนเผ่ามันนินะครับ เพราะปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยกินอาหารทะเล สักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาอยู่ในป่านะครับ อยู่ในเขาแล้วก็ไม่แทบจะน้อยมากนะครับในการกินอาหารทะเล เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนเอาอาหารทะเลไปให้เขาเนี่ยครับ เขาจะทำกินกันเป็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับว่าเวลาเราเอาหอยแครง
เย็ด
นะครับ หอยแมลงภู่นะครับ ปูไปให้มันนี่เนี่ย เขาจะกินเป็นหรือเปล่า แล้วปูทะเล
อันนี้ห้อยผู้อยู่นี่แหละนั่นห้อยมึง
นะครับกับปู มันนี่บอกว่าปูภูเขาหรือ
มันเอา
นี่ผู้แห่
หรือแถวแม่น้ำเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองฟังกันดูครับ
เราก็ไม่จุกก่อน
เออลวกกัน
จะเอา
แหล่งปีด
ปนีเลยนึงเอาไป เอาไปต้มน้ำมันใส่น้ำให้ต้มเดือดจะไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้มทางนี้มา
ถึงถึงก็ใส่ไปต้มทางนั้นเลย
เออแต่มัน
ต้มทั้งเปลือก
ไม่ไม่ต้องเกก่อน
ชุกเดี๋ยวเอาเอาเกะทางนี้
อ่าถึงมันงาออกเอง
ต้มทั้งเปลือกมันนั้น
ต้มหนักเปลือกกินโรยนี่ก็อย่าค่อยเคร่ง
มันหอยเค็ม
กินทางนี้วะนะ
เออกินอย่างนั้นเลย
กูเคยต้มแล้วกูเคยต้มแล้ว
เดี๋ยวไม่เคย
ตุ้มกินแล้วไหม
ว่าไม่ กินแล้ว
โรยไหม
ย่อย
เออเห็นไหมโรย
ไอ้แบงไอ้แบงนู้นมันชอบ
ไอ้แฟงเขียวไปไหม
มันไอ้แบงชอบ
อาโลต้ม
กัดกันเลย
ให้เลี้ยง
อาโล อาโลต้มเลย
โอ้ย cái chữ ấy có bằng cái cặp
เออโลคอยเด
อันนี้ไม่ชอบ
ลองต้มเลย
พูดได้เคยกินไหมเวลากิน เวลากินกินอยู่ท้อเว้ย
มีอยู่ มีบอกปูปูปลาก็มีปูนี่น้ำ
อ๋อปูในน้ำก็มี
เออ
มี
ปูหน้าก็มี
ถึงเวลากินกินผือต้มมือ
กระยอม
ปูหน้าก็มี
เอามาทำกินผือเอามาทำกินผือ
กิน
ต้ม
มกเลยมกก็ได้ว่าว่าต้มเอง
นี่มัวเราเราเรามุก
เอามาหมกเออ
เออมกก็ได้หรือมก
เรา
หมกกิน
มัน
เออ
ไม่ใช่ตัวมันง่ายจะอะไรตัวเล็ก
ทุกคน พูดพอ
ตัวตัวแต่ว่าตัวมันเล็กนี่ตัว
อ๋อปูปูหน้าตัวมันเล็กสีดำมันเยอะ
มันสีดำพอกิน
อืม อยู่ในโครงห้อยโลใช่ไหม
มันแยก
มัน แต่ว่าไอ้แยกนี้ยังไม่รู้
เลยถึงปลาเขาอยากอะไร
อีกัน
อีกันเนาะ
มันอีกัน
ปลาอีกัน
อีกัน
ปูปูอะไรวะ
นี่กระจำ
เกลือจำ
เนี่ยปู
นี่กระจำ
เกลือจำถึงหอย
ไปแยก
ห้อยก็แยก
เยกมึกมึก
แยก
ปลาหมึก
มันมัน
เขาอยากอะไร
นี่เรียกปลาหมึกนะ
นี่มันมึก
อยากปลาหมึกเนาะ
เออ
กระชกกระชก
ฮะ
เออกระจก
กระชกกระชก
กุ้งอะไรเรียกกระชุก
นู่นมึงว่ากุ้งงั้นกระจก
มาแยกกระชก
ไก่ชุก
มันในกุ้ง
เออ
เออไก่ชุกไก่ชุก
กระชก กระชกอีก
มนุษย์ก็เรียกมนุษย์
เออ
มนุษย์
มนุษย์ก็อยากมนุษย์
มึงว่ามึง เออ มึงว่าก้อยนี่
มนุษย์
มนุษย์เกยอะไรเนาะ
เราเรียก
มันมนุษย์
เออ
มนุษย์กับมนุษย์เกย
มึงว่าหัวเราเรียกเจ้า
มาเกาเกา
งัวเรียกแล้ว
เกา
เจ้า
เก้า
มัน
ถ้าอะไรหมูล่ะ
ฮะ
มัน
หมูเก้าเหมือนกันเหรอ
เออเจ้า
เกา
เห็นอยากเหมือนกัน
มันนี่เกาหามีมู